อาจารย์เจริญพรนะคุณโยม บางครั้งก็เห็นคนมันไม่รู้จักหน้าที่นะ เห็นคนไม่รู้จักหน้าที่ แล้วก็เห็น มันบอกอยากให้พูดเรื่องครูภาคใต้ เรื่องนู่นนี่นั่นนะเกี่ยวกับ ภาคใต้อะไรเนี่ย มันแปลกนะคนพวกนี้ มันแปลกตรงที่ว่า มึงรู้ทำไมมันไม่พูด นะ ตัวเองรู้เรื่องตัวเองไม่พูดยังให้เขาพูด มนุษย์พวกนี้เนี่ยมันคิดยังไงอ่ะ ก็เขาไม่พูดมันไม่ใช่เรื่องของเขา ตัวเองรู้ตัวเองก็ต้องพูด แต่อยากให้เขาพูด เดี๋ยวไปฟังคลิปกันก่อนเดี๋ยวจะมาอธิบายยาวๆเลยนะ
ตรุษจีนไหว้อะไรแทนเป็ดไก่ดีครับไม่ต้องไหว้จ้าง่ายมึงจะไหว้ทำไมล่ะจุดประสงค์ในการไหว้ของมึงมึงไหว้เพื่ออะไรไหนตอบกูหน่อยเช่น อย่ามาตอบโลกสวยนะ ไหว้แล้วสบายใจไหว้แล้วเป็นสิริมงคล ไหว้เพราะเขาไหว้กันมาตามประเพณีปู่ย่าตายาย อย่าโลกสวย
มึงนี่มันอาจมหรืออาเจียนกันแน่ ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนพุทธเชื้อสายจีน
เนี่ย ตัวเองเป็นพระนะ ชอบไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขานะ <laughs> ไม่รู้จักหน้าที่ ต้องรู้จักหน้าที่นะบุคคลพวกนี้จะดีขึ้นแต่มันยังไม่รู้จักหน้าที่นะไปฟังยาวๆ
เรียกว่าวันตรุษจีน เขาแสดงความเคารพ ความกตัญญูกตเวที ต่อ บรรพชน บรรพบุรุษ บุพการีของเขา ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงาม แต่มึงเนี่ยดันไปดราม่า ไปแสะไปตำหนิติเตียนเขา
เขาไม่ได้ด่ามา มีคนเขาถาม มันไปด่ามาอะไรล่ะมันไม่ได้พูดเรื่องขึ้นมาว่าตรุษจีนมันเป็นนู่นเป็นนี้ใครจะไหว้มันก็ไม่ผิด แต่ในเมื่อมันมีคนถามเขาก็พูดเขาก็ตอบในมุมของเขา พวกท่านนี่ <laughs> ยอม เสือกเรื่องชาวบ้านของเขานะ ทำไมไม่ทำเรื่องของตัวเองนะ <laughs> ปัญญา
ว่ามึงเนี่ยมันมั่วทำไปแล้วนะ มึงอะ สารแหน่ตัวจริงมึงรู้ตัวหรือเปล่า สิ่งที่สมควรพูดทำไมไม่พูด คนไทยพุทธ ผู้บริสุทธิ์ทหารตำรวจใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตายไปนับหมื่นกว่าราย นับหมื่นกว่าศพแล้ว จนครูไทยพุทธใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้สูญพันธุ์ไปแล้วพรบฮัจญ์ทั้ง3ฉบับ4ฉบับเป็นภัยร้ายแรงต่อ3สถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ทำไมมึงไม่หยิบยกมาพูด ไปหาข้อมูลสิพรบสงฆ์ทั้ง3ฉบับ มีการหมกเม็ดปกปิดซ่อนเร้นเพื่อครอบงำ เพื่อเอากฎหมายมาครอบงำพระธรรมวินัยมันมีอะไรลึกลับซ่อนเร้นหมกเม็ดอยู่ทำไมมึงไม่ค้นมาแล้วเอามาพูดล่ะ มันจะได้เกิดประโยชน์ต่อ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา กูนี่เหลืออดกับวาทกรรม และพฤติกรรมอันถอยๆของมึง กูถึงออกมาพูด กูไม่ใช่เป็นพระเหลือขอนะแต่กูเป็นพระเหลืออด กูออกจากเรือนมา19ปีแล้ว ออกจากกามมา19ปีแล้ว มึงทำได้แล้วหรือยัง กูถามง่ายๆ พูดแบบง่ายๆนี่แหละให้มึงเอาไปคิด ยังไม่สายเกินไปนะ ไอ้กลุ่มคนมั่วทำทั้งหลาย ตรึกตรองดีๆ กูมีเมตตา จึงมาพูด มาชี้แนะ
สำหรับคลิป
ปัญญาอ่อน บวชมา19 ปีมันคิดไม่ได้นะแค่นี้ นะ คือ บวชมา19 ปีนี่ไม่รู้หน้าที่พระเลย พระเนี่ยมันไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาไม่ได้นะ มึงรู้อะไรเกี่ยวกับพรบก็พูดไปอยากพูดก็พูดไปใครรู้อะไรก็พูดไปสิทำไมไม่จัดช่องมาเองแล้วมาพูดเอง ทำไมมึงต้องให้อาจารย์เบียร์พูด ไม่มีปากหรือไง ก็เห็นออกคลิปอยู่กล้องมันก็มีเหมือนกันทำไมไม่ทำล่ะ แล้วบอกว่าเป็นห่วงพวกเขา เป็นห่วงอะไรก่อน คือเขาก็สอนของเขาไป ไอ้พวกคุณก็พูดไปสิเรื่องที่พวกคุณรู้นะไอ้คนไม่รู้แล้วมันจะพูดได้ไงเนี่ย ตะกะมันก็ป่วยแล้ว ตัวเองรู้เรื่องแต่อยากให้คนหนึ่งพูดอยากให้คนอื่นพูด ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของเขานะ แล้วเขาจะไปพูดหาอะไรล่ะ คนเรานี่ถ้ามันรู้จักหน้าที่นะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้หรอกนะ ดูว่านดูทรงแล้วออกมาโต้แต่คนตื่นธรรมนะ บางวัน เนี่ยก็คงจะไม่คิดว่าจะให้อรรถให้ธรรมกับญาติกับโยม เพราะอะไรล่ะ เพราะคุณนะมันเทศไม่เป็น มันเทศไม่เป็นแล้วไปด่าไปว่าฆราวาสเพื่ออะไรล่ะเขาออกมาสอนของเขานะ มันผิดข้อไหนก็ชี้ออกไปสิ ตัวเองอะมันไม่มีอรรถมีธรรม อรรถธรรมไม่มีในอกในใจบวชมาตั้ง19 ปีบอกออกจากเรือนแล้ว ออกจากเรือนแล้วมันได้แค่นี้ใช่ไหม เคยมีไหมอรรถธรรมให้ญาติโยมนั่น ไม่มีอรรถธรรมให้ญาติให้โยมแต่อยากให้โยมทำนู่นทำนี่ ตามที่ตนเองปรารถนา จะชี้ให้คุณโยมไปทางนู้นจะชี้ให้คุณโยมไปทางนี้ ก็ไม่รู้เลยไงว่าตัวเองมันต้องมี รู้เรื่องพรบเกี่ยวอะไรก็พูดไปสิมันหลายคนมากแบบนี้เนี่ย คนที่มันติดตามอาตมาเหมือนกัน เพื่อบอกให้อาตมาพูดเรื่องพรบนี่อะไรเนี่ย นะ แล้วพวกคุณมันรู้เรื่องทำไมพวกคุณมันไม่พูด ทำไมมันอยากให้คนอื่นพูดมันไม่มีปากหรือไงล่ะ เนาะ สัตว์จะมาพูดแต่กับเขาว่ามึงมึงกูกู คนไม่เคยพูดเขาเรียกมันหยาบ ไม่ใช่เรื่องใช่ราวเลยที่เขาต้องมาอะไรเกี่ยวกับพวกคุณ แล้วมันก็มีแต่คนกลุ่มเดียวนี่นะ ไม่สอนแต่ขวาง ไม่รู้จะขวางหาอะไร นะ นี่แหละ ความอิจฉามันบังตามไม่เคยมองเห็นคนในทางที่ดีหรอก แต่ที่อันที่จะช่วยออกมาบอกมากล่าวมาสอน ตัวเองเรื่องรู้เรื่องพรบตัวเองก็พูดไปสิ ผมไม่รู้หน้าที่ตัวเองก็อยากให้คนอื่นพูดคนอื่นพูด บ้านะมีคนแค่กลุ่มเดียวนี่เนี่ย ทำกันแบบ เหมือนตัวเองแบบเป็นขบวนการ ล้มคนตื่นธรรม ดูแล้วมันตลกมาก <laughs> จะให้ล้มคนตื่นธรรม ฝันเอา ฝันเอาเพราะอะไร พวกคุณมันไม่มีอรรถไม่มีธรรม แต่พวกคุณมีอรรถมีธรรมนั่น ถึงจะว่าไปอย่างแต่ไม่มีอรรถมีธรรมนะบวชมาก็ซื่อๆบิณฑบาตเดินกินข้าวซื่อๆ นะ ฝากไว้ให้คิดด้วย เห็นวันวันแต่ประชุมหาเรื่องแต่ว่าเขา โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยกล่าวอาจกล่าวธรรมสอนกับญาติกับโยมออกมาให้สังคมมันเดือดร้อน สิ่งที่พวกคุณทำน่ะมันดีแล้วใช่ไหม ผมว่ามันไม่ได้ดีเลยนะ พึงสำเนียดข้าวที่กินกับญาติกับโยมบ้าง ตอบแทนอะไรให้เขาหรือยังให้อัดให้ทำเขาหรือยังให้ความรู้เขาหรือยัง ถ้ายังทำไม่ได้ก็ พากันสึกเถอะ เปลืองข้าวญาติเปลืองข้าวโยม ไม่ช่วยก็ไม่สร้างสรรค์พวกนี้ ฝากไว้ให้คิด